สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่อาหารกลางวัน วันนี้กินข้าวสายหน่อย นี่มีลาบหมูเที่ยงกว่าแล้วเพิ่งจะทำเสร็จ นี่ลาบหมูเนาะใส่ตับด้วย นี่ผัดผักบุ้งใส่หมูสามชั้น ผัดพริกแกงนี่แหละ อันนี้ผัดผักที่เหลือจากเมื่อวานเนี่ยแหละ ผัดผักเวียดนามแล้วก็มีผักนิดหน่อย อันนี้ก็ข้าว KEVIN อันนี้ก็ข้าวแพท นี่แพทกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ โอ้หิวตาลายหมดแล้วมาเลยมากินกันเลยดีกว่า น่ากินสุดๆเลยลาบหมูเนี่ยเนาะ
Hi.
น่ากินเนาะ KEVIN อ่ะไปมาสตาร์ทเลยกินเลย เอามากินเลย ผักนี่แม่ชิมลาบหมูหน่อยเป็น ไง
More scoot นะคะ
ตรงไหนอ่ะ ไม่ถนัดเหรอลูก
Yeah. หนูจะตักอะไรดี
หืม
ตักนี้ให้หนูได้
หันกล้องมานี้เหรอ
ไม่เห็นหัวโอเค
เห็นเห็น
ตักนี้ให้หนูได้
อันนี้เหรอ
Yeah.
ลาบอร่อย
That's a lot. โอเคไม่โอเคไม่เอาลงไม่เอา
แม่เนี่ยเอา
หนูว่าจะให้หนู มันแค่เล่นเกมอยู่
มาเพื่อนๆกินข้าวกันเหรอ
หนูเอาไว้กินเราไม่เอา
ผัก
เอาไว้กินละ หนูตักลง มันอร่อยปะ
อร่อย
แก
ชิมไหม
โอเค I have a lot in my dish.
ยังกับข้าวราดแกงเลยตักเทไปรวมๆในจานไว้ กินเหมือนข้าวราดแกง
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวแม่ตักหมูก่อน
นี่ไป
ไหนโชว์เพื่อนดิ จาน KEVIN มีอะไรบ้างเนี่ย เยอะแยะอ่ะมีแต่ผัก
ผักมัน good for you. ผักมัน good for you.
นี่ก็ผักเหมือนกันแหละนี่ก็ผักผักผัก ผักหมดแหละ ข้าวอ่ะ เสร็จธุระ แว่นตาจับตั้งเยอะ หน้าลายหมดเลย
ค่ะ นั่นนะ
ลาบหมูใส่ตับอร่อย ฮะ
ไหนบอกไม่ดี แล้วเดี๋ยวมอรูปมันเห็นไม่ได้
เนาะ
ทีเดียว
ไม่ต้องเห็นหรอกข้างหลังอะ
เห็นได้เยอะ
ทีวีหนูอะ หิว เที่ยงครึ่งอะ
เล่นวีมันเจ็บมากเลย วันนี้ไปไหน วันนี้ไปเดอะมอลล์ใช่
กินไป อร่อย หนูกินก่อนแล้วหนูปิดเลย กินให้อิ่มก่อนค่อยไปเล่น
ยังไม่อิ่ม
เพราะหนูตั้งหน้าตั้งตากิน ผัดผักบุ้ง น้ำเจิงไปหน่อย แล้วก็แกงเลยเอาเป็นแกงไปแล้ว เป็นแกงเผ็ดไป
เอาน้ำ เอาบอกน้ำ
กินไม่สะใจ หิวยกจานกินมาได้เลย
น้ำจะโอ้ย
ลาบหมูใส่ตับอร่อยนะ หั่นตับลงไปหน่อย
เอาผัก
อร่อย ผัก
เออ
ผักนี่อร่อยนะเนี่ย กินเยอะๆอร่อย
Oh my god แม่อ้อย
เยอะเหรอเยอะ
Yes.
เยอะก็มาให้แม่บ้าง มือหยิบเลยคุณลูกเอ้ย ดี
Today.
กินข้างนอกใช้เอามือหยิบไม่ได้อะ เพื่อนขอแบ่งมาเอามือหยิบให้เพื่อนไม่ได้
No.
เขารังเกียจเอา
หนูไม่ดำอย่างน้อย
ต้องใช้ช้อนตัก
I'm not stupid.
ดีแล้ว เพื่อน โอ้
อะไร เอา
กินหมดเนี่ยผักก็เก็บแล้ว
No, maybe some a little ไม่ใช่ like humongous.
กินกระเทียมด้วย
อืม
เอาอะไร ทีแรกก็ตักคืนมาให้แม่นี่ก็ตักกลับไปใหม่
Cause it's too much. มันกินไม่หมด
อืม หมดแล้ว
อืมอะไร นี่ทำนี่มาเห็นได้เลย
อืมอืม
อืม
อืม ลาบเนี่ยอร่อย ลาบเนี่ยอร่อย
อืม
อืม ผัดนี่ก็อร่อย พ่อเจี๊ยบกินแล้ว เรียบร้อยไปแล้วอันนั้น กินแล้วไปนอนดูทีวีแล้ว
ก็บอก
อืม เหลือเมียกับลูกนี่แหละยังไม่ได้กิน
โฟกัสมัวยังไม่ให้หนูกิน
อืม
คนบอกว่าถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
อืม
ดูดิ mix everything mix.
อืม
แล้วยำหมดไหนอะ หมดแล้ว
หมดแล้ว
อ๋อ
หมูยาวเหรอ
เดี๋ยว
ยังเหรอ
ไปเอาอันนี้
เอาอะไร
มันไม่เอา
เอาไหม
ยำ
นี่ไงยำ
เออ งงว่าหมดแล้วเหรอ
อืม
อันนี้มันคอยำเหรอ
อืม
นี่อ่ะ mix looks good.
อืม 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 กินอะไรก็ติดฟันนะ นิดๆหน่อยๆก็ติดฟัน
แล้วหนูกินไม่ติดฟันเลย
อืม เผ็ด ต้องเผ็ดเลย เผ็ดแกงนี่แน่เลย แกงผักบุ้งเนี่ยเผ็ด จะหมดแล้วเพื่อนๆเริ่มอิ่มละ
Every video ทำอันนี้ได้ Every video ทำอันนี้ ทิฟฟานี่มันรู้ว่านี่อะไรปะ อืม มากินกับนี้ปะ
ไม่รู้ไม่ได้ นี่อะไรกินไหม
อืม
เผ็ดไหม
อืม
จะออก
ไม่กินละ
กินไอ้นั่นไงก็อยู่ในผัก
Stick? Okay. What do you say? But nature isn't straight. Nothing in nature is straight.
กิน 2-3 วันนี้เหนื่อยเหนื่อยเพื่อนๆ
ไม่
มันเมื่อยหรือเหนื่อยมันก็ไม่รู้บอกไม่ถูก พรุ่งนี้แพทไปเที่ยวนี่กันนะ เดี๋ยวจะถ่ายวีดีโอให้ ดู
Lake Tahoe
ใช่ไปเล่นสโนว์กัน
ถ้าเกิดไม่มี snow อ่ะ
นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดู พรุ่งนี้ไปออกแต่เช้าอ่ะไปทั้งวันอ่ะ
เดินกลับบ้านตอนไหน 10 a.m. What? ตอนที่มอยกลับบ้าน I'm not even gonna be waking up at 10 a.m.
กลับดึกนะ พรุ่งนี้ไปเล่นสโนว์ ขับรถไป3 ชั่วโมงครึ่ง
3 ชั่วโมง
จากบ้านเนี่ย ไปถึงสโนว์3 ชั่วโมงครึ่ง เพราะที่แถวบ้านแพทไม่มีสโนว์
3 hours?
ไปเล่นที่นู่น
At least มันไม่ long as Las Vegas นะ จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
It's fun.
ขับรถไป3 ชั่วโมงครึ่ง ออกแต่เช้า ออกตั้งแต่6 โมงเช้าอ่ะถึงบ้านก็คงแบบเย็นๆนู่นแหละกว่าจะได้ลงคลิปก็ ออกจะได้ลงคลิปก็บ่ายๆเออไม่ใช่มืดๆ
In the morning.
ถึงบ้านก่อน จะไปถ่ายวิวสวยงามๆมาให้ดู ว่ามีวิวอะไรมั่ง แพทเคยไปครั้งหนึ่งแล้วแหละ ที่ละ2-3 ปีที่แล้ว
ยังเล่า
นี่ครั้งที่สองที่จะไป ไปเล่นหิมะ อยู่เมือง ไม่มีหิมะก็อยากเห็นหิมะ อยากไปดูหิมะไอ้ยาอยู่เมืองหิมะก็อยากมาอยู่เมืองไม่มีหิมะเนาะคนเนาะ <laughs> ที่นี่บ้านแพทหิมะไม่ตกอะหิมะไม่ตก เออไปแล้วเพื่อนๆอิ่มมากเลยเดี๋ยวเก็บถ้วยเก็บชามล้าง แล้วก็เดี๋ยวจะไปนอนสักงีบก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย